สบายดีทุกท่านเนาะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาเช่นว่า ตามัวตาบ่แจ้ง คันตาคัดตา น้ำตาไหลแสบตาแบบนี้เนาะหรือตาฝ้าฟาง กินอันใดก็กินมาหลายแล้ว แบบนี้ยังบ่หายยังบ่ไข้ขึ้นยังบ่ดีขึ้นเนาะขันแนะนำให้ทุกท่านมากินกาแฟตัวนี้เลยเนาะกาแฟตัวนี้ชื่อกาแฟเซเลนดี้เนาะเป็นกาแฟบำรุงสุขภาพบำรุงร่างกาย ส่วนผสมหลักๆก็จะแม่นโสมโสมนี้เลยโสมถังเซางาดำลูทีน วิตามินต่างๆ อยู่ในถุงนี้เนาะมีอยู่ยี่สิบแปดอย่างยี่สิบแปดชนิด จะอยู่ด้านหลังของถุงเลยเนาะแล้วถุงหนึ่งเนาะจะมีด้วยกันแบบนี้ก็คือ สิบห้า ซองเนาะจะมีด้วยกัน สิบห้า ซองแบบนี้เนาะอ่าจะมีแบบนี้เลยแล้วซองหนึ่งบอกเลยว่าเพิ่นใส่ให้เฮาหลายเนาะเพิ่นใส่ให้เฮาหลายนะอ่าแล้วตัวนี้มันจะช่วยบำรุงสายตาบำรุงสมอง ลดไขมันส่วนเกิน ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเนาะอ่าหรือว่าไผปวดเมื่อยร่างกายมันก็จะช่วยได้ วิธีกินง่ายๆเนาะวิธีกินง่ายๆก็คือชงใส่น้ำร้อนกินมื้อละซอง หรือสะดวกกินมื้อละสองซองก็ได้ตอนเช้ากับตอนบ่ายเนาะตอนเช้ากับตอนบ่ายนั่นเองเนาะไผที่สนใจอยากเอาไปกินเนาะหรือไผสนใจอยากเอาไปขายก็สามารถติดต่อหาขันได้ แล้วกาแฟของเฮาเนาะเป็นกาแฟสูตรบอกได้เลยว่าเป็นสูตรเจเนาะบ่มีส่วนผสมของน้ำตาล คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความดันเบาหวานโรคหัวใจแบบนี้ก็สามารถกินได้เนาะเพราะกาแฟเน้นมาเพื่อบำรุงรักษาสุขภาพล้วนๆ สนใจติดต่อหาคันตามเบอร์ที่ขันวางไว้ด้านล่างนี้ได้เลย